ลูกควานช้างนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณยายน้ำมนต์นะคะ เด็กอ้วนขึ้นไปเหยียบ วันนี้เรามาธุระแถว อำเภอสนมนะคะ ก็นี่นะคะ เห็นต้นไม้มีต้นถ่อนด้วยนะคะต้นถ่อนอยู่ข้างล่าง อันนี้ต้นอะไรพ่อพัน <laughs> ต้นบังฮุงนะคะ นี่นะคะ ภาษาไทยไม่รู้นะคะ แต่ภาษาสวยก็คือต้นบังฮุง ก็คือเหมือนต้นเหมือนใบผักกระถินนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อิ่มแน่ยายวันนี้ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นมัน มีต้นถ่อนด้วยนะคะ ก็ฝากเอ็นดู กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คุณยายช้างของเราด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า เขตนี้ชุ่มชื้นมากดูน้ำนะคะ ฝนตกหนักตลอดทาง อันนี้ก็ฝนลินๆนะคะ ที่เรามา ตัดนะคะ ฝนลินๆอยู่นะแม่แม่ อันนี้ก็คือนู่นนะคะ อยู่ข้างทางเต็มเลยนะแม่แม่ดู ต้นเนื้อก็คือช้างกินแทนหญ้าได้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านหนองอียอ นี่นะคะ อุ้ยเยอะมากเลยเด้อนี่ ต้นมีต้นถ่อนด้วยนะคะนี่ พ่อควานก็ตัด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวยายน้ำมนต์ด้วยนะคะ เพราะรักถึงยอมตากฝนนะคะ ตากแดดนะคะ ทำเพื่อยายให้คุณยายได้กินอิ่มนอนหลับนะคะ แม่แม่จ๋าฝากเอ็นดูด้วยนะคะดูพ่อควานละมอมแมมมาก ใส่ชุดมาหล่อแค่ไหนก็ต้องสยบที่ช้างนะคะ เห็นหญ้าเห็นอะไรก็ ให้ช้างได้กินนะคะ แม่แม่จ๋า ฝากเอ็นดูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ